ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาไม่แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาอีกพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้ววันที่ยี่สิบห้า
ครับผม
ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อ
ครับ
อี พี ที่สี่สิบหก
เป็น อี พี ที่สี่สิบหกแล้วครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณไอ้คุณพ่อเลขาไออาร์ตเด้อ
ครับ
ครับเพิ่นอยู่อุดรมาปิดหน้าคอกแม่แม่สายเผือก
ครับผม
แม่สาวเผือกน้อย
ครับ
เอาหัวตาจัดทรง
ครับ
หัวตาจัดทรงเรียบร้อยพอดี เพิ่นมาปิดหน้าคอกขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อเลขาอาร์ต
ครับผม
เอา เมื่อนี้มีนำเสนอหนึ่งรายการ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่หนึ่งรายการเนาะครับเนาะ
เบ้ย
นี่แหละพี่น้องครับ
มันเป็นแม่ลูกเด้อ
อ่าเพิ่นเป็นแม่ลูกเด้อลูกเพิ่นย่างหากินหญ้าอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาเบิ่งแม่เพิ่นไปก่อน
อ่า ครับผมเอา
เอาแม่เพิ่น
เอาพ่อจัดท่าแม่เพิ่นงามๆนะครับบัดเดี๋ยว
เอาเอาล่ะถอยถอยถอย
อ่า
เอาแม่ไอ้แม่นี่เด้อความสูงเพิ่นนี่ ร้อยห้าสิบบวกลบเอา
อืมส่วนสูงของแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แมนไป
อ่าร้อยห้าสิบบวกลบไว้เนาะ
ครับ
อ่านี่แหละพี่น้อง
เพิ่นเป็นสายดาวซีพี่เด้อพี่น้องนี่
อืมตัวแม่เพิ่นนี่เป็นสายของดาวซีพี
ไป แมนครับ
ปาดพี่น้องเอ้ย
เอา นี่ละ
ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกที่ใดของเพิ่นพ่อ
ลูกแรก
ครับผมเป็นลูกตัวแรกเพิ่นเนาะ
แมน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 
อ่าที่เห็นอ่าต้นคลิปบางหันนะพี่น้องครับเป็นลูกตัวแรกเพิ่น
มาแม่ลาแม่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 เดี๋ยวกับแม่แล้ว
ป๊า ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ปวดเพิ่นนะ
สถานะแม่เพิ่นเดี๋ยวพ่อ
เอาสถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นผสมกับคิงคองแล้วได้ยี่สิบแปดมือแล้วนี่
อืม แม่เพิ่นนี่คือเพิ่นผสมเด้อพี่น้องเด้อผสมกับเจ้าคิงคอง อ่า
ลูกสาวเพิ่น
ครับ
ลูกสาวเพิ่นอายุสามเดือนกว่า
ครับผมลูกเป็นลูกตัวเมียเนาะ
อ่าเพิ่นเป็นลูกสาวช้างอุดรเด้อ
อืมเป็นลูกสาวเด้อพี่น้องเด้ออายุสามเดือนกว่านะครับเนาะ
เอา
อ่าแม่เพิ่นตอนนี้ก็คือเพิ่นผสมกับเจ้าคิงคอง อ่าได้ยี่สิบแปดมือพี่น้องครับ
แมนแมน มาล่ะอุ้ยสีสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องนี่
ครับ
งามบ่เจ้า
เอาพ่อเพิ่นมีจุดเด่นตรงไหนของเพิ่นแน่พ่อควายตัวนี้
นั่นแล้วนั่นเห็นบ่
นี่แหละพี่น้องครับจุดจุดเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะคือหางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ปลายหางเพิ่นขาวเด้อ
อ่าให้พี่น้องสังเกตเบิ่งครับผม
แต่ว่าลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นบ่ดอกนี่วะนี่
นี่แหละพี่น้องครับเป็นแม่เพิ่นนี่หางดอกเนาะอ่าว่าง่ายซะว่าเพิ่นหางดอกแต่ว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แมน แต่ว่าลูกสาว
อ่า
ลูกสาวเพิ่นบ่ดอก
ลูกสาว ลูกสาวนี่บ่ดอกคือแม่เด้อพี่น้อง
บ่
อ่านี่ก็คือ
เอาถ้าเบิ่งรถเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดอก
นี่ก็คือลูกเพิ่นนี่บ่ได้ดอกคือแม่
บ่
อ่านี่ก็คือเป็นการพัฒนาอีกแบบนึงเนาะพ่อเนาะอ่านี่ก็คือลูกออกมานี่บ่เป็นคือแม่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า บ่เป็นเด้อลูกแรกเพิ่นบ่เป็น
อืม
ลูกตัวที่สองก็สิบ่เป็นอีกแล้วเพราะว่าเพิ่น
ครับผมนี่แหละส่วนมากเขาเลี้ยงเอาลูกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าเพิ่นเนาะพี่น้องครับเอ่อให้หาแม่พันธุ์ที่ส่งลูก
แม่น
อ่าที่สำคัญเลยแม่พันธุ์ที่ส่งลูกพี่น้องครับ
อ่า
อ่านี่แหละครับผมนี่ก็คือแม่พันธุ์ที่ส่งลูกมาก
ปวดหางงามบ่
นี่เอาผมให้เบิ้งลูกเพิ่นนะครับเด้อบัดนี้เอาพี่น้องครับนี่
เอาเอาลูกลูกลูกมันมาละ บาดนี่
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดรครับ
มามาเพิ่นไปหากินนะ นั่นละลูกช้างอุดร้
อุ ยพี่น้องไอ้บุญสีพี่น้องครับเบิ้ง
โอ้ย มาละ มาละมา
ขานี่ยาวเนาะพ่อเนาะ
บุ้ยเด็กแข่งเด็กขาคักบอ
เนี่ยเบิ้งขาพี่น้องครับแข้งขา
ลูกช้างอุดรไม่เป็นไร
ครับเป็นควายที่ทรงลูกมากครับผมเนี่ย
ห้องหากัน
เบิ้งเลยพี่น้องครับแข้งขาพุ่น
เอาเบิ้งเบิ้ง ลูกเพิ่นหางบ่ดอกเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่น
อืมเพิ่น
หนาแห้งพี่น้องครับขานี่หลายครับ
อย่างหนาตาช้าง
ให้พี่น้องเบิ้งดีๆครับผมเนี่ยเอา เอายับไปหาแม่เพิ่นเอาเออ
มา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  เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าคะแนนเด้อ
พี่น้องครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
มาหาแม่มาหาแม่มา กดเห็นบ่
เนี่ย ตำนี้เพิ่นก็คือแม่เพิ่นหางขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แมน
อ่าแต่ว่าลูกบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้อง อ่าลูกนี่บ่เปลี่ยนคือแม่เด้อครับ
โอ้ยลูกเพิ่นบ่เป็น แมน
เนี่ย
ลูกที่สองหมู่ให้หมู่เจ้าไปรุ่นเอาเด้อ
ซื้อสอง อืมนี่คือซื้อสอง
ผสมคิงข้องได้ยี่สิบแปดเมื่อ
ซื้อสองไปรุ่นสาม
อืม
ครับผมนี่ ซื้อสองรุ่นสามเด้อพี่น้อง
คือสองรุ่นสาม
เนี่ย
พูด โอ้แม่นธรรมดาพี่น้อง
คุณนะเอาพ่อจุงไปทางคุณนะครับจุงไปทางคุณเออเบิ้งหน้าตาเบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บพี่น้องเบิ้งนะครับบัดนี้เอา
หายากคักหลายคุ้ย อะล่ะมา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 
นี่แหละพี่น้องครับเป็นแม่พันธุ์ที่ทรงลูกมากพี่น้องครับ
มา
เออ
ล่ะมามา
เข้าเบิ้งที่ผลงานเด้อพี่น้องเด้อเข้าเบิ้งที่ผลงานเพิ่น
แม่น พูดเอามาเบิ้งมาเบิ้งข้างๆบัดนี้
อ่าถ้าพี่น้องผู้ใดที่สิซื้อแบบหาแม่พันธุ์ที่ทรงลูกครับ
แม่น
เนี่ย ให้เบิ้งที่ผลงานพี่น้องครับ
นะนะ
อุ้ย
เอา
ไงแห้งเนาะพ่อเนาะ
ไงไงไงลูก
ครับเนี่ย
ลูกเพิ่นกับตัวหูเจ้ามาเบิ่งโตจริงเสียงจริงเลย
เนี่ย เนี่ยสูงแห้งพี่น้องครับลูกก็เลยครับสูง
เอา เอา
เนี่ยเอาเบิ้งหน้าตาไปในพ่อเอาเดินหน้าจ้อยครับ
เอาเอา ตาแต้มบ่บุ้ยพุ่น
นี่พี่น้องครับเมื่อเบิ้งอัตลักษณ์หน้าตาพี่น้องครับเนี่ย
ตาแต้มนั่น แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ้งอ่องข้อพี่น้องครับอ่องข้อนี่ขาวนี่พี่น้องครับ
เล็บกะงามสอมเหรียญคัก
เนี่ยเบิ้งกีบเล็บกีบเท้าครับผมบัดนี้
เก็บเท่างามขนาดเลย
กีบเท้างามอีหลีพี่น้องครับ
หน้าตาก็สวย
เนี่ยครับผมเบิ้งเลยพี่น้องครับโอ้ข้าวนี่ใหญ่ๆเลยพี่น้องครับย้อนๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เอ้ โอ้ย
เนี่ยพุ่นนะ
โอ้
แม่เพิ่นนี่เป็นสายดาวซีพีเนาะพ่อเนาะ
ดาวซีพี่พูดลูกสร้างอุดรพี่น้องมาเบิ่งลูก
เนี่ย ป้าพี่น้องครับ
คักบ่
พันธุกรรม ส่งมานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับเป็นลูกช้างอุดรเนี่ย
ว่าว่าสิ
เฮ้ยพุ่นนะ
ลูกเพิ่นนี่สูงร้อยหกสิบกว่าพุ่นละซ่อมเบิ่ง
อืมอนาคตข้างหน้าเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
ไปไปลาไปย่ำไปพุ่นย่ำไปพุ่นเออย่ำไปทางพุ่นเออ
พี่พี่พี่หาแม่หาแม่ลูกหลาน
นี่แหละพี่น้องครับมื้อนี้เขาก็มีอยู่
เออเออ หนึ่งรายการ
หนึ่งรายการให้พี่น้องเบิ่งซีนโดนๆแม่จักหน่อยครับผม
เออฮะเอาให้เจ้าพิจารณาเบิ่งเด้อ
เบิ่งเหรอพี่น้องครับ
เออพันธุกรรมเฮามาจังใดมันก็
โอ้โห
เออเพิ่นบ่ออกกับแม่เพิ่นดอก
อืม
เออเพิ่น แต่ว่าทรงนมดีนี่เกินตัว
ครับ นี่ก็แล้วพี่น้องครับเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ส่งลูก
อืม แม่น
อ่านี่แหละพี่น้องถ้าผู้ใดที่สิหาเลี้ยงแบบว่า เอาไว้แต่พัฒนาต่อไปก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่นี่แหละพี่น้องครับที่จ่ายลูกมา
อืม อุ้ย หน้าตาสวย
อ่าจ่ายลูกมาแบบเกินโตนะพี่น้องครับ
แม่น
อ่ารับรองว่าออกมาอีกก็บ่ได้ดอกคือแม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่เบิ่งได้เลยครับผมนี่เบิ่งหางพี่น้องครับ ครับผมบ่ได้ปิดบังกันเนาะพ่อเนาะอ่าบ่ได้ย่อมบ่ได้ตัวพี่น้องครับ
แม่น
อ่า
ทรงลูกก็โอ้ยก็หลายตัวละเป็นลูกค้าแสน
เนี่ยเลยพี่น้อง
อืม พุ่นเห็นบ่ลูกเพิ่นก็ได้
โอ้ลูกเพิ่นนี่ขาเงาอีหลีพี่น้องครับแข้งขานี่บ่ต้องห่วงเลย
ว่าเงา ลามะหาเพิ่น
อืมผู้ใดสะดวกก็คือเขามาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหยุดเงา
อ่ามาเบิ่งตัวจริงเอาครับผมมาจับมาบ่ายเบิ่งเอาครับ
ลูกสร้างอุดร พุ่น
เนี่ยพูดนะ
อ๋อพุ่น
<laughs> ตัว
อ๋อ
พูดนะ
ทวนควายควมนี่ไอ้โคมนี่เด้อเป็นแม่ลูกแม่
ครับผม
ไอ้ความสูงเพิ่นร้อยห้าสิบบอกลบเด้อเดี๋ยวนี้สถานะเพิ่นเนี่ยผสมคิงคองได้ยี่สิบแปดมือเด้อเฮาไปรุ่นเอา
ครับผม
อ่าลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวไอ้ช้างอุดรเด้อ
ครับผม
เอาเปิดคะแนนไว้เจ็ดสิบเก้าคะแนน
ครับผมเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อ ซื้อสองเป็นรุ่นสามเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านี่ก็คือซื้อสองไปรุ่นสามครับผม
แมน
นี่แหละพี่น้องครับ เขาถึงว่าเนาะให้ซื้อควายให้ซื้อตอนมันถูกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าเอาไว้ถ้าขายตอนมันแพงเนาะครับ
แมน
อ่าบ่แม่นซื้อตอนมันแพงแล้วมาขายตอนมันถูก
ขอย่านฮอดว่าจะขายผลละ
อ่า <laughs> ขาดทุนเด้อพี่น้องเด้อถ้าแม่นเฮ็ดจังซั่นเนาะ
เออเออเอา
อ่านี่แหละพี่น้องครับผู้ใดพอมีกำลังให้ซื้อเก็บไว้ช่วงนี้ครับผม
แมนให้ลูกโกโก้
เนี่ย อุ้ยนี่แหละพี่น้องครับแม่สายดาว
ลูกตามพันธุกรรม
ซี พี
เอาเอาสารพี่น้อง
อ่า ครับผมเอา พี่น้องอยากรู้
ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามเด้อพุ่นลูกเพิ่น
ครับผมเอาพี่น้องอยากรู้อยากสอบถามเพิ่มเติมก็คือโทรเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
อ่าหรือว่าสะดวกมาเบิ่งตัวจริงได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาแต่สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ